ความเชื่อใจและไว้ใจในการดูดดื่มเป็นยังไงบ้างก็ต้องรักและไว้ใจจริงไหม การงานคนในองค์กรจะต้องอะไรก่อนละลายพฤติกรรมอัตตาตัวเองคนให้วางลงก่อนแล้วค่อยมาเป็น ปรับโหมดในเรื่องความสามัคคีและกลมเกลียวกันทำยังไง เนี่ยมันสื่อได้หมดเลย ในเรื่องงาน จะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าถืออัตตาคนเดียวลองปรึกษาหาคนต่างๆมาเป็นอะไร มาเป็นคนตีแผ่ความคิดมาเป็นผู้นำชี้ทางมาช่วยปรึกษามาช่วยอะไรอย่าเอาแค่ว่าฉันเป็นหนึ่ง ดังนั้นมันมองได้กรณีความรักก็เหมือนกัน มีแฟนแล้วหรือยัง เนี่ยมันบอกว่าจะมีแฟน คนนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะถาม อย่าเสือกบอกว่าไม่ใช่ มันก็เป็นคู่เวรคู่กรรมกันอยู่นะ สุดท้ายแล้วนะครับจะไปกันได้ดีไม่ได้ดีนะครับมันอยู่ที่การเติมบุญ แต่พี่เห็นว่าคนนี้ใช่ไหมมันก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่มันไม่มาจรวาสนาร่วมกับคุณนะตอนนี้หรอกจริงไหม ดังนั้นเราอย่าเป็นผู้วิเศษตัดอนาคตชีวิตคู่ของคนอื่นเพราะให้เขาเลือกเอง อย่าใช้ปากเรานะครับไปมาร์กกาไว้ว่าไม่ใช่แล้วสุดท้ายเวลามีปัญหาต่างๆความพยายามที่จะอดทนหรืองอนง้อมันไม่มีเพราะบอกว่าหมอดูบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่อะไรก็ต้องหาเรื่องเลิก ดังนั้นอย่า เอาปากเรานะครับไปสร้างรอยแผลในใจคนนะห้าม ทุกคนจะมองตื้น ว่าแม่งมีบันไดอะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่ออกไปมันก็ต้องทำลายบันไดโอกาสของตัวเอง ถ้าคิดอย่างเงี้ยมันก็ใช่ แต่ปัญหาคือเราอย่าไปคิดแทนเขาว่าเขาต้องการออกหรือไม่ออกแต่ตอนนี้เขาหนาว อะไรเป็นปัจจัยรายล้อมอ่ะพี่ครับบันไดตัดอย่างนี้ออกหมดแล้วเคยเจอพระองค์ปีนต้นตาลไหม แค่ข้างเดียวนี่มันก็ปีนได้ไหมถ้าจะข้าม ดังนั้นนะครับแต่ประโยชน์ของมันอ่ะแค่ข้ามแต่มันข้ามได้เหนื่อยกว่า แต่ถามว่ามันข้ามได้ไหมมันข้ามได้แสดงว่าทำช่องทางอะไรก็แล้วแต่นะถ้ามันไปถึงจบแต่วิธีการช่างมันแต่ถ้าเราบริหารจัดการเอาทรัพยากรอย่างอื่นมาเป็นโอกาสหรือสรรสร้างอย่างอื่นได้อีกก็ต้องเอามาสรรสร้างเพราะมีประโยชน์อย่างอื่นอย่าให้บันไดเป็นแค่บันไดแต่ยังเป็นฟืนนะให้ความร้อนเพราะกูหนาวจะเป็นจะตายกูไม่ต้องการบันไดผ้าแต่กูต้องการว่าชีวิตจะผ่านคืนนี้หนาวเหน็บยังไงต่างหาก แต่คุณข้ามบันไดยังอยู่ไหมมันก็ยังไต่ได้อะไรได้อยู่แต่ต้องใช้ทักษะเพิ่มขึ้นทักษะนั้นฝึกกันได้ไหมถ้ามึงติดอยู่คนเดียวแล้วมึงอันเดียวแล้วอันสุดท้ายที่ในความหวังของมึงนะ ยังไงมึงก็ต้องทำได้ ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าคนก็เหมือนกันจงเว้นช่องว่างให้เขาปรับตนอย่าทำอะไรนะให้เป็นแม็กซิมัมสูงสุดแต่จงเหลือไว้เล้นอยู่ประมาณ 80% ไม่จำเป็นต้องเต็มร้อยเพราะเวลาเกิดวิกฤตอันใดก็แล้วแต่ศักยภาพ 20% นั้นดึงมาใช้ได้อย่าง ต่อยอด พระศิวะกับพระแม่อุมา ปางอัธนารีสวน ก็คือแบ่งกันคนละครึ่ง ภาพมันสวยเห็นไหม มันเป็นศิลปะในการเสพที่สวย แต่ inner ในความอารมณ์ในการทายหรือการร่วมรู้อ่ะ มันไม่มีเลยเห็นไหม ได้แค่ใช้ story และตำนาน นึกภาพออกไหม ดังนั้นโชคให้เห็นทุกมุมมองไงว่า สุดท้ายลูกค้า อุ้ยแม่งสวยว่ะ แต่นึกถึงใจกูเหี้ยกูจะอ่านอะไรวะ ไม่มีใครมารู้กับเราจริงไหม นั่นคือความเป็นจริง เห็นไหม ภาพพวกนี้มันสวยไหม สวย ลูกค้าเห็นประทับตาย ผู้หญิงก็สวย ภาพสีสันทุกอย่างมันเป็นยังไงบ้าง แต่คุณค่าของอารมณ์เราเป็นยังไงบ้าง มันไม่ได้ซึมลึกเข้าใจไหม ถ้าปางอย่างเงี้ย อารมณ์ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เหมือนคุณกำลังเฝ้ารอและโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่ตั้งใจว่าจะทำแต่ยังไม่ถึงเวลาหรือเขาจะทำอะไรต่างๆแล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิด ไม่ใช่ภาพ แต่ฟังคำพูดกู คำพูดกูครอบไหม คำพูดเมื่อกี้ถ้าแปลให้ดีนะ มันครอบไว้ว่าไทยไงก็แม่น แสดงว่าคำว่าแม่นมันอยู่ที่เชิงของผู้ใช้คำ ไม่ใช่แปลว่าภาพ คุณกำลังเฝ้ารอ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำไปนะครับ มันยังไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง แสดงว่ามึงไม่ทำก็ได้ หรือมึงทำแล้วมันก็ยังไม่ถึง คำอ่ะมันครอบอารมณ์ลูกค้า ลูกค้าคิดไม่ทันเรา เราต่างหากเป็นผู้ชี้นำให้ลูกค้าอะไร คิดแล้วคอยตามที่เราอะไร ที่เราต้องการให้เชื่อ ดังนั้นเวลาเราเป็นคนที่มีประสบการณ์จริงๆแล้วนะครับ เราจะไหลลื่นในเรื่องคำพูดและสะกดให้ลูกค้าเชื่อในสิ่งที่เราสร้างให้เชื่อได้หมดเลยนะ เนี่ยภาพพวกนี้สวยไหม สวย แต่เป็นภาพการ์ตูนไป แต่ถามว่าพวกนี้ทายงานเงินความรักได้หมดไหม ทายได้หมดแต่มันต้องเป็นระดับโชค วิธีคิดต่างๆมันจะอ้างได้ลึก มันจะมองได้ดีกว่า อ่ะ นี่ก็เป็นภาพว่า มีนัยยะสองอย่าง จริงแล้วนะครับ ไพ่ทุกใบอ่ะซ่อนดีและซ่อนร้าย จมไปแล้วแล้วโผล่ขึ้นมาเฮือกสุดท้าย หรือกำลังชิวๆแล้วกำลังจะจม หรือเขาก็นอนหายใจประคองตนตีน้ำไปเรื่อยๆ รออย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นสถานการณ์ลูกค้าอยู่ความพร้อมจุดใดแล้วค่อยโยกลงไปจุดนั้นของภาพ แย่แล้วธุรกิจนะเป็นหนี้60 ล้านทำยังไงดี จะจมน้ำแล้วเฮือกสุดท้าย เห็นไหมอารมณ์เป็นอย่างเงี้ยกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจ เตรียมปอดขยายปอดไว้ดีแค่ไหน ที่จะลอยตัวนึกออกใช่ไหมอะไรเป็นยังไงบ้าง ธุรกิจตอนนี้เป็นไงก็ทรงๆ กูก็ว่ามึงก็ทรงๆว่ะ เข้าใจยังแสดงว่าสูงต่ำของภาพวัดกันที่จุดยืนของลูกค้า แสดงว่าอยู่ๆให้เราไปโชว์พาวว่าเนี่ยคุณเป็นอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นอย่างนั้นน่ะได้แค่สันนิษฐาน แต่ความจริงคือปัญหาที่เขาเป็นเขาจะเล่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแล้วสุดท้ายเวลารู้ปัญหาและรู้คำถามเพราะอย่าลืมเวลาเปิดไพ่เราจะได้คำถามเขาจริงไหม ก็จะรู้เลยว่าไพ่ใบนี้จะอยู่ระดับใดของคำตอบ นี่คือเลเวลของมันจริงๆนะ ดังนั้นเวลาเป็นใบนี้นะครับ ถ้าเป็นบางคน ผู้หญิงคนนี้กำลังหมดแรง ไม่อยากรับรู้อะไรต่างๆอยากชิวๆหรือลอยไปกับชีวิตหรือ อยู่ในโลกส่วนตัวของโลกส่วนตัวจริงๆเข้าใจไหมเพราะมันแปลว่าเหนื่อยล้ากายใจก็ได้ หรือ อารมณ์ของเขา ฟังไว้ก่อนนะทางรอดยังมีอยู่ไหม ต่อให้ท่วมปากแต่จมูกยังไม่ท่วมก็ยังรอดอยู่ไหมยังหายใจได้อยู่ไหม แต่นักว่ายน้ำที่เก่งนะครับต้องหายใจออกปาก ได้เร็วกว่าจมูกนะ คือใช้ปากอะฮุบอากาศ เพราะถ้าอาศัยดูด โชกอากาศทางจมูกนึกออกไหมครับปริมาณมันเข้ามันน้อยแต่ใช้ปากอมไปแล้วกลืนนะครับในการมันจะมีจังหวะพลิกตัวในการเราเรียกว่าคายอากาศออกแล้วก็ดูดอากาศเข้าใช้ปากจะดีกว่า ดังนั้นเราจงเข้าใจใน inner ของความเป็นจริงด้วยแล้วสุดท้ายเข้ามาเทียบเคียงกับปัญหาชีวิตของเขาว่าต้องมีวิธีใดเนี่ยช่องทางออกช่องทางรอดยังมีอะไรอยู่ ถ้านับจมูกกับปากแต่ไอ้จมูกยังมี2รูจริงไหม ก็ยังมี2 choice ย่อย ปากก็ยังแสดงว่าปัญหานี้ยังมีทางรอดอยู่ไหม แต่ต้องตั้งสติให้ดีอย่าลนลาน คนจะจมน้ำถ้าลนลานเป็นไงบ้างกระเสือกกระสนเป็นไงบ้าง จมน้ำตายทุกคนเลยนะ
เปลี่ยนน้ำเป็นอารมณ์ก็ได้ครับอาจารย์
ได้ ฟังไว้ก่อนทุกคนชอบมองว่าประธานของภาพคือบุคคลแต่อารมณ์ของภาพมันจะมีคำนี้ว่าเราเรียนชั้นสูงไปนะครับ ผัดประธาน จำรูปพระพิฆเนศได้ไหมที่ยืน เป็นลูกโลกพระพิฆเนศที่เราเปิดนะ แล้วก็มีหนูบริวารนึกออกไหมครับอยู่ข้างๆพระพิฆเนศทุกภาพอาจจะมีหนูเป็นบริวารจริงไหม เมื่อผู้จัดการแบงค์มาดูดวง ได้ไพ่พระพิฆเนศไพ่นี้ขึ้นมา แสดงว่าความสามารถทักษะก็ต้องเป็นเหมือนดังพระพิฆเนศจริงไหม แต่เมื่อ Messenger พนักงานส่งเอกสาร มาดูดวงได้พระพิฆเนศขึ้นมายศตำแหน่งหน้าที่เขาเป็นพระพิฆเนศเหรอไม่ใช่เป็นแค่บริวาร แสดงว่าประธานของภาพตัวเขาในความจริงเขาต้องคือ หนู คำสั่งงานทุกอย่างอยู่ที่อะไรเจ้านายหรือคนมีสั่งให้ไปไหนไปไหนส่งไหนอะไรยังไงจริงไหม แสดงว่าพี่ก็ต้องผัดประธานให้เป็นด้วยไม่ใช่แปลว่าไพ่พิฆเนศทุกคนได้พระพิฆเนศเป็นประธานแล้วเจ้าทุกคนก็ต้องเป็นประธานพระพิฆเนศทั้งหมดไม่จริงอยู่ที่ตำแหน่งชีวิตจริงของแต่ละคนด้วยเราก็ต้องผัดประธานให้เป็นด้วยข้อนี้สำคัญมากแต่เวลาเราดูไพ่เราไม่เคยผัดประธานเราเห็นว่าอะไรเป็นตัวเอกของไพ่ก็จะกลายเป็นอย่างนั้นแม้แต่ The Fool มีคนกับมีหมา
ใช่ต้องเป็นหมา
บางครั้งลูกค้าก็เป็นหมานะฮะ เน้นสเตทเลยนะลูกค้าก็เป็นหมานะ ไม่ได้ลูกค้าเป็นหนุ่มพเนจรนะ นึกภาพออกไหมมันอยู่ที่สถานภาพงานตำแหน่งหรือว่าการใช้ชีวิตเขาอยู่ในลักษณะใด อันนี้ต่างหากคือชีวิต แมว แต่อีกภาพหนึ่งคือเสือ เงาสะท้อนของจิต ฟังไว้ก่อนตัวเล็กอยากใหญ่ทุกคนนะ มนุษย์จะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่อนแอก็อยากสร้างเป็นเข้มแข็งภาพนี้มันซ่อนไว้ว่าความจริงคือเล็ก จิตคือใหญ่ อ่อนแอก็เข้มแข็ง ถูกดูแลก็กลายเป็นผู้ปกป้อง จำไว้นะ จดคำนี้ไว้นะความต้องการคือส่วนที่ขาด เข้าใจข้อนี้ไหม พี่ครับฟังไว้ก่อนนะประโยคที่ลูกค้าเยินเยอะเท่าไหร่นั่นคือความต้องการที่เขายังไม่ success ไม่สำเร็จไม่ได้เขาจะ request และเรียกร้องอยู่เสมอแล้วก็ถามซ้ำๆเป็นพฤติกรรมซ้ำหรือว่าโรคย้ำคิดย้ำทำคำถามเดิมๆที่มาดูดวงคำถามอะไรต่างๆไหมครับแสดงว่าเขายังไม่สำเร็จนั่นเพราะอะไรรู้ไหมความต้องการคือส่วนที่ขาดเพราะเขายังไม่ได้เติมเต็มเขาจึงต้อง อยากจะได้ request อยากจะ ซ้ำไปซ้ำมาแสดงว่าพี่ต้องรักษาอาการป่วยของพฤติโรคเราเรียกว่าโรคพฤติกรรมซ้ำซ้อนอย่างนี้นะ แสดงว่ามันบ่งบอกถึงศักยภาพพี่ว่าอะไรรู้ไหมพี่แก้ปัญหาได้ไม่ตรง กับที่เขาต้องการเพราะเขายังมาคำถามเดิมๆจริงไหม ดังนั้นนะครับจำไว้เลยนะ ทุกความต้องการที่เขาอยากให้เราช่วยเรื่องอะไรนั่นแปลว่าสิ่งที่เขายังไม่มี ยังไม่ได้พี่ต้องไปเติมเต็มให้ได้ไพ่ไม่เคยเติมเต็มได้นะในสิ่งที่เขาต้องการแต่กระบวนการคำแนะนำมาจากพี่ต่างหากที่จะทำให้เขากลับไปสรรสร้างเพื่อเติมเต็ม แต่อย่ายึดถือว่ามันสำคัญนะเพราะสุดท้ายถ้าเขาไม่ไปทำ แล้ววิงวอนรอพระเจ้ามาเมตตามันก็ไม่เคยเติมเต็มนะ เช่น บางคนอยากให้ผัวกลับมา แต่ผัวไปมีคนอื่นแล้ว เพราะตอนอยู่คุณไม่เคยอะไร ใส่ใจดูแลแล้วสุดท้ายนะครับ จนท้าทายแตกหักแล้วสุดท้ายเขาตัดใจเด็ดขาดว่าไม่เอาคุณแล้ว อย่างมากเราก็แค่ยื้อว่าให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองทรงคุณค่าแล้วสร้างโอกาสตัวเองให้เขาได้เห็น มันก็ได้แค่นั้นจริงไหม สุดท้ายมันอยู่ที่ว่าความเจ็บลึกที่คุณกระแทกผัว ที่สร้างรอยเจ็บให้กับผัวไว้